สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแคทก็ไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมนะคะ วันนี้มานอกสถานที่นะคะ มาไกลถึงจังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียวนะคะ ก็มีส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ หจก.มนูญสิริเมสบอลนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบ รถหกล้อเล็กนะคะ MMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าคันนี้นั่นเองนะคะ อ่า คันหล่อๆหน้าหล่อๆแบบนี้เลยตัวเล็กนะคะ แต่คุณภาพไม่เล็กนะคะ บอกไว้ก่อนเลย สำหรับสเปคตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สามพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าค่ะ รุ่นนี้ยังมีความยาวของแชสซีนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้งานตามหน้างานของท่านนะคะ มีอยู่ สอง รุ่นนะคะ ก็จะมี ตัวความยาว สาม เมตร แล้วก็ความยาว สี่ เมตรสามนะคะ คันนี้นะคะก็จะความยาวอยู่ที่ สี่ เมตรสาม ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมี เฟืองท้ายนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าจะใช้เป็นแบบเฟืองช้าหรือแบบเฟืองเร็วนะคะ ทางนี้ก็อยู่ที่หน้างานของท่านลูกค้าเลยว่าจะเลือกใช้แบบไหนเพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานของท่านนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะนำไปบรรทุกนะคะ อาหารนะคะ เป็นลูกชิ้นนะคะ ก็ส่งนะคะ ทั่วทุกจังหวัดเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจลูกชิ้นสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ส่งถึงที่นะคะ โปรโมทให้ลูกค้านิดนึงนะคะ สำหรับท่านไหนสนใจอยากได้ลูกชิ้นโกเด้งนะคะ อร่อยถูกปากถูกอนามัยแน่นอนนะคะ ค่ะ สำหรับ คันนี้นะคะ ก็เป็นตู้ทำความเย็นนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้ ลูกชิ้นนะคะ มีความสดใหม่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีความสดใหม่ไว้นานที่สุดนะคะ ก็ติดตั้งตู้ทำความเย็นด้วยนะคะ ซึ่งท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้ตู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทำความเย็นเหมือนคันนี้ หรือว่าเป็นตู้แห้ง ตู้เปียกนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพื่อ ใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อ กับทางเซลแคทได้นะคะ ก็จะให้คำปรึกษาตัวถังที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบอร์เซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ แคทจะพาทุกท่านนะคะ ไปชม ตู้ข้างในนะคะ ด้านในว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ที่ว่าตู้ทำความเย็นเนี่ยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดู หน้าหล่อๆไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเซลแคทเปิดให้ดูสักครู่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูภายในของ คันนี้กันนะคะ ตู้ข้างในนะคะ เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เปิดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็น อ่า สแตนเลสนะคะ ทำด้วยสแตนเลส พื้นลอนเนาะ ก็จะไม่ใช่พื้นเรียบ แล้วก็จะมีแอร์หนึ่งตัว เป็นแอร์ทำความเย็นนั่นเองนะคะ ก็สามารถทำความเย็นได้ สูงสุดลบยี่สิบองศาเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจเอาไว้ไปขายสินค้าประเภทอื่นนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับตู้ทำความเย็นเหมือนคันนี้นะคะ